เอาละครับวันนี้เรามาที่ร้าน Optic Square นะครับร้านแว่นเนี้ยอยากจะบอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กๆคือเปิดมา สี่สิบ ปี แต่วันนี้ครับสาขาลาดพร้าวเขาทำ renovate ใหม่หมด ดูเป็นแบบสไตล์แบบ modern แล้วก็แว่นที่เอามาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบแฟชั่นเอาใจวัยรุ่นเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาดูช็อปเขาเรียกว่าเรียกว่าเป็นช็อปโฉมใหม่ดีกว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะคุณโต้งค่ะ
ต้องครับผม
ร้านเรา renovate ใหม่นะคะ เป็นเอ่อดีไซน์เป็น anatomy ค่ะ เกี่ยวกับ
อ๋อนี่เหมือนเป็นลูก
ลูกตาค่ะ
ลูกตา
เพราะว่าเราใส่ใจดวงตาของคุณนะคะ
เออ เท่มากๆโอ้โหนี่คือร้านนี้ค่อนข้างเป็นแบบ
ค่ะ เท่และ
modern
modern ทันสมัยแปลกใหม่นะคะอันนี้
สไตล์ใหม่ จริงๆอยากจะบอกว่าผมเดินผ่านร้านเนี้ยเออผม
เห็นเลยใช่ไหมคะ
แบบนานมากแต่ว่าวันนี้คือเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนรูปแบบใหม่จริงๆคือมีมีทุกแบบเลย
เป็น ค่ะ เป็นแว่นเอ่อทันสมัย modern นะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ Balenciaga ค่ะ
Balenciaga เฮ้ยอันนี้ผมผมไม่เคยเห็นเห็นที่ไหนเลยอะ
ค่ะ
ดูสิ เออเท่มากๆนี่สำหรับสาวๆด้วยนะครับอันนี้
ลองได้นะคะคุณโต้ง
เฮ้ยอยากให้แบบถ้าเกิดลองจับจะรู้เลยว่า feel แตกต่างมากเป็นโลหะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเบา ว้าวโห แตกต่างมากอันนี้
แตกต่างมากจะเบา
เออมันสบายแล้วเลนส์มันดีมากครับอันนี้
น้ำหนักเบานะคะ จะมีเป็นรุ่นอ่า
Balenciaga นี่ตัวไหนขายดีฮะ
ค่ะ
เป็นรุ่นอ่าตัวนี้ค่ะ
เอาตัวเมื่อกี้เลย
นี่ก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ผมว่าน่ามาลองฮะตัวนี้น่ามาลอง
น้ำหนักก็จะเบา พวกนี้ปรับแต่งได้นะคะ ค่ะพับหลวมปรับแต่งแป้นหรือว่าปลายืขาเนี่ยค่ะ
ปรับแต่งยังไงบ้าง อ ม ก็ที่นี่ก็มี service ด้วยบริการหลังการขายด้วยครบเลย
ใช่ค่ะมี service ด้วยนะคะค่ะ
เยี่ยม
เป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะคะค่ะ
เฮ้ยอันนี้ถ้าเป็นสาวๆเนี่ยสาวเปรี้ยวๆเลยนะนี่เหมือนกับเป็นแบบแอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร cat eyes แล้วก็ขาแบบโฉบเฉี่ยวมาก
อะไรที่แตกต่างไม่เหมือนยี่ห้อทั่วไปนะคะ
กวนมาก
ค่ะ ลองได้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ทรงมันสบายตาดีใหญ่
ค่ะ
นี่ Balenciaga เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูอันนี้อีกแบรนด์นึงจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็บอกว่าขายดีมากนะครับนั่นก็คือ Gucci นั่นเองนี่
กุชชี่ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมว่าเข้าเข้ากับสาวไซนะ ดูดิเป็นสีดำเหลืองมันมันสีวงเลย ขอลองขอลอง
จบด้านนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เข้ามานะคะ
นี่ เหมือนแบบโรบอคอปปะ
ที่
แบบดีไซน์มันแบบแปลกมันเท่แล้วมันมีความเรียบหรูนะฮะ Gucci baby อันนี้นี่คือ
เวลาเราไป
เขาเรียกว่าไป Bangkok Fashion Week เลย
ใช่ค่ะ ไปใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นไงฮะดูดิ
อันนี้เป็นแว่นสายตาค่ะ
เฮ้ยนี่แว่นสายตา
ใช่ค่ะแว่นสายตา
คือที่เนี่ยมีวัดสายตาแบบทำแว่นสายตาได้ด้วย
มี มีมีวัดสายตาค่ะ
ถ้าผมอยากเอาแว่นตัวนี้แล้ววัดเป็นแว่นสายตาก็ได้
ได้ค่ะทำเลนส์สำหรับ
เฮ้ย เฮ้ยผมผมว่าเฮ้ยผมว่าเจ๋งนะ
เป็นเป็นเลนส์เพื่อบูน่าจะ
แมนๆหน่อยใช้ในชีวิตประจำวันง่าย
ค่ะ
ๆนี่อันนี้สำหรับสาวๆเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ย
สาวๆมีสร้อยให้ด้วยค่ะค่ะ
มีสร้อยด้วยขอลองหน่อยได้ไหม
ตัวนี้ลองได้จริงๆผู้ชายใส่ได้นะคะ
นะฮะ
ตัวนี้ผู้ชายใส่ได้เลยค่ะ
ต้องคล้องข้างหลังใช่ไหมฮะ
คล้องข้างหลังค่ะถ้าเราไม่ใส่ก็ปล่อยลงมาได้เลย
นี่เขาเรียกว่าแว่นตาขัดใจแม่
<laughs> ใจแม่
เพราะว่าแม่อยากได้แต่ลูกเอามาใส่ ขาแบบหืมมีความเป็นกุชชี่มาก ลองลองลองต้องลองให้หมดอ่ะ หืมดูดิ
ถ้าตัวนี้ก็จะโดดเด่นที่ตัวคุกชี่ด้านข้างที่ขา
นี่ดูดิขา เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะ ก็ไม่เห็นแล้วนึกถึงแบบเลดี้กาก้า แล้วถ้าเกิดใครสังเกตนะครับผมจะใส่แว่นตายี่ห้อ Tomford บ่อยมากๆแล้วจริงเป็นแว่นที่ผมรู้สึกว่า ใส่สบายสุดเรียบสุดเข้ากับทุกชุดและจริงๆเนี่ยผมใส่มาเกือบเกือบสิบปีแล้วนะผมชอบมากๆยี่ห้อนี้นะและที่นี่ เป็นมีเขาเรียกว่านำเข้าแว่น Tomford และมี Tomford เยอะมากๆพูดง่ายๆคือผมถอยมาจากร้านนี้นี่เองนี่มาดูกันฮะแว่นโปรดของผม
ค่ะลองดูก่อนนะคะค่ะ
นี่ มีเยอะมาก
ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะค่ะ
ๆนี่จะยันใหญ่ๆหน่อย ทรงใหญ่ๆหน่อย
เป็นแล้ว
ดีไซน์จะเก๋นะคะ ตัวนี้เป็นรูปตัวทีนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ
ถ้าสังเกตเนี่ย Tom Ford มันจะมี
ค่ะเป็นโลโก้ของเขา
สัญลักษณ์ของเขานะครับอยู่ตรงนี้
ใช่ เป็นรูปตัวทีนะคะ
คือมันเรียบแต่ว่ามันมีเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าเด่นมากแต่ว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่เรารู้ว่าเฮ้ยนี่ Tom Ford นะอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเป็นทรงที่ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็มีความเป็นแบบว่าแมนแมนพอสมควรจริงๆทรงที่ผมชอบแต่นี่เป็นอันของสายตานะฮะจริงๆแล้วมามาเปลี่ยนเลนส์ได้หมด อืมเป็นไง เฮ้ยอันนี้ผมว่าก็ดูเก๋ดูแปลกดีเป็นแบบว่าสไตล์แบบมินิมอลหน่อยๆ พลาดไม่ได้ คือมีแบบเยอะมากนั่นก็คือบอสนั่นเองนี่ที่นี่เขาก็มี นี่
ขาแว่นที่จะเป็นไทเทเนียมนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหนักจะเบาค่ะ
ไทเทเนียมด้วย เฮ้ยเท่แล้วมีทองทองนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบแบบเรียบๆแต่ยังมี detail เออผมว่านี่เหมาะเฮ้ยอันนี้เบา
เพราะฉะนั้นจะเบามากเพราะว่าเขาเป็นไทเทเนียมอะ
เบามาก คือถ้าหายไปอาจจะยังไม่รู้ว่ามันหายตกลงแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมี Cartier นะครับสำหรับแบรนด์แบบ luxury หรูๆเก๋ๆอ๋ออ๋อเปลี่ยนเลนส์ใหญ่ได้เลยอ่ะ
ใหญ่ shape เลน shape เลนที่เป็นใช่ค่ะ
ค่ะ
ว้าว
ได้ใหญ่ได้เลย
คือที่นี่เขาจะ custom ได้ด้วย
ได้หมด
ใช่เราสามารถ custom
ปรับได้ทุกอย่าง
ใช่
ได้ใช่ค่ะ
ที่เดียวจบนะครับ one stop service one stop service
One stop service แล้วยังมีวัดสายตาด้วยค่ะ
เออผมอยากวัดสายตาไม่ไม่ได้วัดสายตามานานเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณโต้งวัดสายตาได้
ได้ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณโต้งครับโอเคครับ
สวัสดีครับผมอยากจะมาวัดสายตาไม่ได้วัดมานานมากแล้วครับ
อ๋อยินดีครับผม ได้ฮะ ช่วงการทำงานของคุณโต้งเนี่ยอาจจะใช้สายตาเยอะเกี่ยวกับหน้าจอหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันทำให้รู้สึกกล้ามเนื้อตาล้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะแนะนำให้ใช้เลนส์ของ ZEISS เป็น Blue Protect ซึ่งทำให้รายละเอียดของการมองสมบูรณ์แบบเดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณโต้งที่ห้อง วี ไอ พี เนาะจะได้ลองแว่นดู
มีห้อง วี ไอ พี ด้วย
ใช่ครับเป็นห้อง วี ไอ พี สำหรับรับรองแขกนะครับ
โอ้โหสบายมาก